เฮ้ยที่หนึ่งเฉยแล้ววะ ใจเย็นนะใจเย็นนะมันรอฟังเสียงเราอยู่ จับมารวมกัน มึงก็ชอบแยก
เฮ้ยเสียงใครปืนยิงอ่ะใครยิงอ่ะเมื่อกี้
ปืนลั่น
อ๋อ
จับมึงรอนะรอดักเลยเดี๋ยวมันเข้าไปทางมึงอะ
เข้ามาหากูอะ
เฮ้ยตัวนี้
มาจับ จับมาเลยจับเอาเลยเอาเลย
นั่นนะ
ปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดเข้าไป
สองตัวสองตัวครับตรงเนี้ย มันวิ่งมาตัวหนึ่งอ่ะ มีอีกตัวพี่ตัง
เก็บไปได้หนึ่ง เหลือตัวเดียว ค้ำให้หน่อยจะชุบ
น้ำอยู่
ค้ำให้หน่อยค้ำให้หน่อย
ใช่พี่โอเค
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กำลังจะควักระเบิดเลย
มันโผล่ขึ้นมาพอดี เฮ้ยเจอละ
โอ้คมนี่หว่า
นี่ขนาดเราพูด